สวัสดีครับวันนี้ร้าน บี บี and Camping ก็มีปืนสั้นอัดแก๊สมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นของ WE GLOCK สิบแปด ซี นะครับ อันนี้เป็น Gen สาม ตัวกล่องของ WE ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่เปิดกล่องออกมา ก็จะมีคู่มือคู่มือรวมนะครับของ WE มีรุ่น สิบแปด ยี่สิบสาม ยี่สิบหก ยี่สิบหก ซี สามสิบห้า นะครับ คู่มือก็จะมีบอกรายละเอียดต่างๆของปืนนะครับ การบรรจุกระสุนการทุกอย่างเลยครับดูรูปภาพก็เข้าใจง่ายดีนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวปืนแล้วก็แมกกาซีน แค่นั้นเอง หมดไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น Gen สามนะครับตัวปืนก็ GLOCK สิบแปด ซี นะครับ สไลด์ฝั่งซ้ายก็มี marking ร่องลึก นี่นะครับ สิบแปด ซี Tactical เก้าคูณสิบเก้า ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ Make in ไต้หวันนี่อันนี้คันปลดสไลด์ คันแขวนสไลด์นะครับ คันค้างสไลด์ ตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับกดลงไว้ถอดปืนนะครับ ถอดสไลด์ปืน อันนี้เป็นคันบังคับ ปรับลงมาข้างล่างนี่เป็น full auto นะครับ ปรับขึ้นไปข้างบนนี่เป็นยิง auto ธรรมดาทีละนัด ถ้าปรับลงมาอย่างนี้ก็ full auto นะครับรัวได้ ปุ่มปลดแมกกาซีน อยู่ฝั่งนี้นะครับตรงด้ามก็มี checker มีกันลื่นนะครับ สากมือดี ตรงนี้ก็มีโลโก้ WE นี่นะครับศูนย์แต้มจุดขาวนะครับ ศูนย์หลังเป็นรูปตัว U ศูนย์หน้าก็จะเป็นอย่างนี้ ฝั่งขวามือก็เรียบๆนะครับ มี WE ที หนึ่ง ที สองศูนย์จุดสองศูนย์หนึ่งเก้า นะครับ มี serial number ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Make in Taiwan WE Tactical อ่านี่นะครับ ด้ามก็มีร่องมือตรงนี้ด้วยนะครับนี่กระชับดี โครงไกข้างด้านหน้าก็มี checker ใต้โครงปืน ก็จะมีราง มีร่องสำหรับติดไฟฉายเลเซอร์ อย่างนี้ด้านหน้าตรงลำกล้องก็จะมีเกลียวสำหรับใส่ท่อเก็บเสียงนะครับ สไลด์ก็ทำแบบปืนจริงเลยนะครับ เจาะสไลด์เจาะรูลำกล้องเจาะ port นะครับเพื่อลดแรงสะบัด ปืนจริงเวลายิง full auto มันจะสะบัดสะบัดมากนะครับ ต้องลดแรง สักหน่อยถึงจะคุมปืนอยู่นะครับ นี่ นัดสุดท้ายสไลด์ค้างนะครับ แบบนี้เลย ยิงกระสุนนัดสุดท้ายหมด สวยงาม ถือว่าสวยนะครับ ของ WE ตัวปืนมิติหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้ดู ตัวปืนน้ำหนัก เจ็ดร้อยหกสิบสาม กรัมนะครับ เจ็ดขีดกว่าเกือบแปดขีด ก็โอเคน้ำหนักกำลังดี เท่าๆกับปืนจริงเลยนะครับ วิธีการใช้งานเบื้องต้น นะครับให้ปลดแมกกาซีนก่อน ปืนแก๊สก็ สำคัญที่แมกกาซีนนะครับ ด้านหน้าแม็กจะมีตรงนี้นะครับให้เราเอาเล็บจิก ลูดลงมานะครับ เป็นช่องบรรจุกระสุนนะครับตรงด้านหน้า ให้เอากระสุนทรงกลมหกมมเนี่ยหยอดลงไปตรงร่องบากกว้างๆนี้นะครับทีละลูก ก็หยอดลงไป ถ้ามือใหญ่หน่อยก็จะลำบาก แต่ถ้ามี speed loader อย่างนี้เราก็กดลงไปเลยกระสุนนี่แม็กนี้มันจุได้ยี่สิบห้านัดนะครับ เทคนิคการเล่นปืนแก๊สก็ อย่าใส่ บรรจุกระสุนให้เต็มมาก ใส่สักยี่สิบห้า สิบ สองสี่ ยี่สิบห้าก็พอนี่ผมบรรจุไม่เต็มนะครับคือให้มันมีระยะคืนตัวอย่างนี้บ้างด้วยนะครับถ้าใส่จนเต็ม เต็ม แม็กเลยนี่คืนตัวไม่ได้นี่ จะมีปัญหาเวลาเราตบแมกกาซีนเข้าในตัวปืนนะครับ มันจะไปชนกับ ชนกับขาดันลูกข้างในทำให้ขาดันลูกหักก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ตัวหนึ่งก็หลายตังค์นะครับ เทคนิคเราก็อย่าใส่ให้มันเต็มมากให้มันมีระยะคืนตัวอย่างนี้ก็พอนะครับ ใส่กระสุนเสร็จแล้วเราก็ ใส่เติมแม็กเติมแก๊สนะครับ โดยการเขย่ากระป๋องแก๊ส อย่างนี้นะครับคว่ำแม็กลงในลักษณะนี้ เขย่ากระป๋องแก๊ส กดลงไปตรงๆนะครับ นับหนึ่งถึงสิบในใจ เอาแค่สิบวิก็พอ นะครับ สมมุติว่าสิบวิแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่แมกกาซีนเข้าไปในตัวปืน อย่างนี้นะครับดึงสไลด์ถอยหลัง ป้อนกระสุนเข้ารังเพลิง นี่คือปืนพร้อมยิงแล้ว อ่ามีอีก นิดนึงนะครับ safety มีอยู่นะครับรุ่นนี้ ไม่ใช่ไม่มี safe safe ของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับใต้โกร่งไก นี่นะครับ คือกดตรงนี้ลงมา เอาเล็บจิก นะครับนี่เป็นการล็อก ล็อกไกกดลงมาแล้วเหนี่ยวไกไม่ได้นะครับ ถ้าจะยิงแล้วก็ ดันขึ้นไป ผมไม่ค่อยมีเล็บขอใช้ตัวช่วยนี่ดันขึ้นไปปลดล็อกก็ยิงได้เลย นะครับเดี๋ยวผมจะยิง วัดความเร็วให้ดู อุ้ย <laughs> ปรับรัวปรับโหมดผิดเดี๋ยวยิงทีละนัดนะครับ สามร้อยสี่สิบสอง สามร้อยสี่สิบเอ็ด สามสี่ห้า สี่หก นี่ แล้วสุดท้ายสไลด์ก็จะค้างอย่างนี้นะครับ เฉลี่ยก็ประมาณ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบ นะครับ อ่าความแรงนะครับ ประมาณสามร้อยห้าสิบ นะครับ เสร็จแล้ว เราก็เคลียร์ปืนสไลด์ค้างอย่างนี้นะครับปลดแมกกาซีนออก ถ้าจะเล่นต่อก็เติมแก๊สทวนวิธีเดิมนะครับเติมลูกกระสุนนะครับ ถ้าเราเลิกเล่นแล้ว เราเคลียร์ปืนเราก็อันดับแรกถ้ายังมีแก๊สค้างในปืน เราก็ไล่ยิงยิงแก๊สออกให้หมดนะครับโดยการ ใส่เข้าไปใน ใส่แมกกาซีนเข้าในตัวปืนกดตรงนี้นะครับ กดค้างสไลด์แช่ไว้แล้วก็เหนี่ยวไก อย่างนี้จนกว่า แก๊สจะหมดนะครับ บางคนอาจจะ ขี้เกียจกดตรงนี้เลย อย่าทำอย่างนี้นะครับ กด ไปเลยอย่างนี้นี่ลูกยางตัวนี้จะปิ้นนะครับ ไม่ดีนะครับ ในการเคลียร์ปืนก็ให้ไล่เคลียร์ ออกแบบ เมื่อกี้นะครับ ยิงทีละนัดออกไล่จนกว่าแก๊สจะหมดดีกว่านะครับ การเก็บรักษาก็การรักษาปืนแก๊สปืนแก๊สนี่จะมี O-ring นะครับ O-ring อยู่ในแมกกาซีน สามจุด อยู่ในตัวปืนด้วยก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ดูจุดแรกแมกกาซีนอยู่หลังแม็กนะครับ ตรงนี้วาปล่อย แล้วก็อยู่ด้านบน แล้วก็ด้านล่างให้เราใช้ซิลิโคน อย่าใช้โซแนกนะครับโซแนกจะกัด จะกัดลูกยางของเรา ทำให้ O-ring เสื่อมนะครับใช้ซิลิโคนรักษาปืนตัวนี้นะครับสำหรับปืนแก๊สโดยเฉพาะนะครับ ก็ฉีดลงไปสามจุดที่ว่า นี่ หนึ่งฉีดหลังแม็กเสร็จแล้วเราก็กดให้น้ำมันมันไหลลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ปากแม็ก ก้นแม็ก สามจุดนี้นะครับ เพื่อรักษา O-ring ของเรา เสร็จแล้ว ตัวปืน เห็นตุ่มตรงนี้นะครับ จะมีอยู่สองฝั่งกดลงมาพร้อมกันอันดับแรกขึ้นสไลด์ก่อน ขึ้นนกก่อนนะครับกดลงมาพร้อมกันแล้วก็ ดันสไลด์ไปด้านหน้า นี่แค่นี้เองปืนก๊อกถอดง่ายมากนะครับ ปืนจริงก็เหมือนกันถอดอย่างนี้ สไลด์ก็จะมี ชิ้นส่วนแล้วก็ฉีด น้ำมันหล่อลื่น แค่นี้ก็พอนะครับ ตรงนี้จะเป็นเห็นเฟืองตรงนี้ไหมครับ เฟืองตัวนี้จะมีเฟืองสำหรับปรับ hop นะครับ ปรับ hop ก็ ให้ลูก ของเรากินต่ำหรือเหินขึ้นประมาณนี้ ลองยิงดูก่อนนะครับในระยะที่เราต้องการเรากะ ระยะยิงยี่สิบเมตรอย่างนี้เราก็ปรับให้มันตรง อย่าไปปรับบ่อยนะครับปรับตรงแล้วก็แล้วแล้วเลย ไม่ต้องไป ปรับบ่อยนะครับตรงโครงปืนแล้วก็ฉีด ซิลิโคน ฉีดตรง ชุดลั่นไกตรงที่มันเสียดสีกันนะครับฉีดเยอะๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ประกอบกับ นี่ เดี๋ยวนะครับ ประกอบกับก็ใส่ทางเดิม นี่ใส่เข้าไปตรงๆเลยครับไม่ได้กดอะไร เสร็จแล้ว นี่คือการถอดทำความสะอาดกล็อกนะครับ ง่ายมาก นี่นะครับ สิบแปด ซี ของ WE ที่ร้านก็มีจำหน่ายอยู่นะครับถ้าใครสนใจก็ ทักข้อความเข้ามา พูดคุยกันได้นะครับ WE เป็นของไต้หวันนะครับผลิต อยู่ที่ไต้หวัน คุณภาพก็ ก็สูงตามราคานะครับ <laughs> ก็โอเคอยู่นะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวท้ายคลิปเราไปยิงผมจะใส่ลูกแก้ว ลูกแก้วลองยิงขวดดูนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไงจะมันเหมือน ยังไง <laughs> จะมันไหมประมาณนี้นะครับ โอเคครับไปลองกัน